สหกรณ์ คือองค์กรทางเศรษฐกิจและสังคมที่สมาชิกร่วมกันจัดตั้งขึ้น ร่วมกันลงหุ้น ร่วมกันบริหารจัดการ ด้านการผลิต การจำหน่าย และการบริการ เพื่อประโยชน์ของสมาชิก สหกรณ์การเกษตรบางมูลนากจำกัด เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินงาน เป็นองค์กรที่มีศักยภาพ และมีความเข้มแข็ง สามารถแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจและสังคม เป็นที่พึ่งให้กับสมาชิกได้อย่างแท้จริง โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตร ภายใต้การนำของนายมาโนช ชรอวงศ์ สหกรณ์จังหวัดพิจิตร ได้มุ่งมั่นพัฒนาและขับเคลื่อนการดำเนินงานของสหกรณ์ จนเกิดเป็นผลสำเร็จ ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ การสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ด้านเศรษฐกิจฐานราก แผนการสร้างสภาพแวดล้อม และกลไกที่ส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เน้นส่งเสริมการรวมกลุ่ม พัฒนาช่องทางการตลาดและเครือข่าย ส่งเสริมการออม การเข้าถึงแหล่งทุนและทรัพยากร ส่งเสริมองค์ความรู้และทักษะการประกอบอาชีพ การบริหารจัดการหนี้สินได้อย่างมีประสิทธิภาพ การขับเคลื่อนภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ในการดำเนินงานของสหกรณ์การเกษตรบางมูลนากจำกัด โดยการส่งเสริมและพัฒนาให้สหกรณ์มีการบริหารจัดการหนี้สินและการเงินที่ดี สนับสนุนทรัพยากรและปัจจัยการผลิต ส่งเสริมให้มีการรวบรวมและการตลาด สนับสนุนการพัฒนาอาชีพ และการบริหารจัดการหนี้สินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามห่วงโซ่คุณค่า ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ ตลอดจนใช้หลักการตลาดนำการผลิต วางแผนในการดำเนินงานของสหกรณ์ การบริหารจัดการต้นน้ำ บริหารจัดการหนี้สินและการเงิน ส่งเสริมให้สหกรณ์ดำเนินโครงการ แก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระให้แก่สมาชิก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ราย จำนวนหนี้กว่า สามสิบเจ็ด ล้านบาท โดยสหกรณ์ส่งเสริมความรู้ด้านการออม การจัดการหนี้สิน และดำเนินการช่วยเหลือด้านภาระหนี้ของสมาชิก จนเกิดเป็นผลสำเร็จ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาชิกของสหกรณ์มีหนี้ค้างชำระลดลงกว่า สี่ ล้านบาท มีเงินออมเฉลี่ยต่อราย เพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น บาท การบริหารจัดการกลางน้ำ สนับสนุนทรัพยากรและปัจจัยการผลิต ส่งเสริมให้สหกรณ์ดำเนินโครงการ พัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร และธุรกิจชุมชน สนับสนุนโครงสร้างพื้นฐาน และอุปกรณ์การตลาด สนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ วงเงินกว่า สี่ล้านบาท
สหกรณ์ของเราขอขอบคุณกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่สนับสนุนอุปกรณ์การตลาดเช่น ฉางลานตากรถตักทำให้สหกรณ์มีศักยภาพการรวบรวมผลผลิตสมาชิกมีแหล่งจำหน่ายผลผลิต ได้ในราคาที่เป็นธรรม โดยในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สหกรณ์มีผลการรวบรวมข้าวเปลือก แปดหมื่นเก้าพัน ตัน มูลค่ากว่า หกร้อยสี่สิบ ล้านบาท
สหกรณ์ของเราได้ดำเนินโครงการส่งเสริมสมาชิกในการเลี้ยงแพะเพื่อจำหน่าย เราได้สนับสนุนเงินทุนให้กับสมาชิกรายละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท วงเงินกู้โดยรวม สามล้านบาท ในปีที่ผ่านมามีผลการจำหน่ายแพะมูลค่า หนึ่งล้านแปดแสน บาท และเรายังส่งเสริมโครงการปลูกพริกซอสเพื่อส่งโรงงาน ได้สนับสนุนเงินทุนให้แก่สมาชิกรายละ หนึ่งแสน บาทต่อไร่ ผลการจำหน่ายที่ผ่านมามูลค่ากว่า เจ็ดแสน บาท สมาชิกของเรามีรายได้เพิ่มขึ้น หนึ่งแสน บาทต่อปีค่ะ
การบริหารจัดการปลายน้ำ การจัดการหนี้สินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้สหกรณ์ดำเนินโครงการ พัฒนาระบบตลาดภายในสำหรับสินค้าเกษตร เพื่อเป็นศูนย์กลางในการรวบรวมผลผลิต เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสินค้าเกษตร สร้างเครือข่ายสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เพิ่มช่องทางการตลาด ให้มีตลาดรองรับที่แน่นอน โดยสหกรณ์ดำเนินการจัดทำ เอ็ม โอ ยู กับบริษัทเอกชน ในการรับซื้อผลผลิตของสมาชิก ทำให้สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถบริหารจัดการหนี้สินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาชิกมีเงินออมต่อหนี้สินเพิ่มขึ้นกว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการดำเนินงานจนประสบความสำเร็จ ของสหกรณ์การเกษตรบางมูลนากจำกัด สหกรณ์ได้มุ่งมั่นพัฒนาในการให้บริการแก่สมาชิก โดยมีระบบการบริหารจัดการที่ดี การดำเนินธุรกิจที่มีประสิทธิภาพ และมีความสามารถในการแข่งขัน ส่งผลให้สหกรณ์มีมูลค่าธุรกิจกว่า เก้าร้อย ล้านบาท ผลการดำเนินงานมีกำไรสุทธิกว่า สิบเอ็ด ล้านบาท จัดสรรเป็นทุนและสวัสดิการ คืนให้แก่สมาชิก ผลการดำเนินงานผ่านมาตรฐาน
ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สหกรณ์การเกษตรบางมูลนากจำกัด ได้รับการจัดระดับความเข้มแข็งจากกรมส่งเสริมสหกรณ์อยู่ในระดับดีเลิศ จากความสำเร็จดังกล่าว เป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่า สหกรณ์เป็นองค์กรที่จะช่วยแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคม และเป็นที่พึ่งให้กับสมาชิกได้อย่างแท้จริงครับ